Camera in position!
Get behind me!
Tango located!
Hostiles in sight!
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือ Valkyrie และ Blackbeard นะครับผมอ่าซึ่งเป็นตัวละครอ่าฝักอยู่หน่วย Navy SEAL ของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ที่เขาว่าโกงกันนะโกงกันหนาครับเพราะความสามารถของเขานะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าโกงจริงหรือเปล่า อ่าขอเริ่มที่ Blackbeard นะครับผม Blackbeard เป็นตัวละครชายฝั่งบุกนะครับ ซึ่งความสามารถของเขานั่นคือการติด Rifle Shield ขึ้นไปที่ด้านหน้าปืนของเขานะครับ ซึ่งตามประวัติของเขาเนี่ยบอกว่า Rifle Shield เนี่ยนะครับเป็นรุ่น prototype หรือรุ่นต้นแบบของ gunner บนรถถังหรือรถติดปืนนะครับผม ซึ่งจะทำให้ป้องกันกระสุนแก่ผู้ยิงได้และไม่เสียมุมมองการมองเห็นไปด้วยนะครับ จึงทำให้โล่เนี่ยออกมาใสอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งถามว่าโล่เนี้ยโกงขนาดไหนก็ต้องบอกว่าโกงมากครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าใครเลือกมาแล้วชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่ว่ามันยังดูโกงเกินไปสำหรับการเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวในอนาคตก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าทีม dev ของ Rainbow Six เนี่ยเขาจะปรับความสามารถของเจ้า Blackbeard นี้ลงอย่างไรบ้างนะครับผม อธิบายเพิ่มเติมกับความสามารถนี้สักเล็กน้อยนะครับ โล่ Rifle Shield ของ Blackbeard นะครับผมจะบังกระสุนส่วนหัวและก็ส่วนคอให้เรานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ยิงมาช่วงนี้กระสุนจะไม่เข้าแม้แต่นิดเดียวเลยครับ แล้วเราจะได้แต้ม สิบ แต้มทุกๆนัดกระสุนที่เข้ามาอย่างโล่ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าโล่เนี่ยเวลาเรายืนอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยนะครับ มันจะไม่บังส่วนหน้าอกกับท้องของเรานะครับ บางทีถ้าเรายืนอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย เราอาจจะโดนยิงหน้าอกหรือท้องได้นะครับ เราก็ต้องระวังส่วนนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะให้การป้องกันอย่างเต็มที่ผมแนะนำให้ห้อยหัวครับตามหน้าต่างนะครับ จะห้อยบนหรือห้อยล่างก็ได้นะครับ มันจะโผล่มาแค่หัวและปืนพอที่เราจะยิงคนอื่นในห้องได้ แต่ว่าคนอื่นในห้องไม่สามารถยิงเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจุดอ่อนของโล่เนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ โล่เนี่ยมันแพ้ทางลูกซองอย่างมากเลยครับ เพราะลูกซองยิงเป็นวงกลมนะครับ ถ้าหากเราโดนยิงอัดเข้ามาเนี่ยนะครับ โล่ไม่สามารถบล็อกสะเก็ดลูกซองได้หมดนะครับ โดนรัวเข้าเข้าหน้าสัก สามสี่ นัดนะครับ ถ้าไม่ได้เข้าโล่ทั้งหมดแกระยะประชิดนะไกลๆหน่อยนะครับ ให้วงมันได้กระจายสักนิดนึงนะครับ ร่วงเลยครับ Blackbeard ไม่ได้ตัวถึกนะครับ มีเกราะแค่สองเท่านั้นเองนะครับ อ่า แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับ ที่สามารถแก้ทางโล่ Blackbeard ได้ก็คือการเปิดหน้าต่างออกมายิงจากมุมอื่นนะครับ เพราะว่าโล่เนี่ยเล็กแล้วก็บางมาก สามารถบังกระสุนให้เราได้แค่ส่วนหัวแล้วก็หน้าอกแค่นั้นเองนะครับ หากโดนยิงจากมุมอื่นนิดเดียวนะครับ ยิงจากด้านบนยิงจากด้านล่างเนี่ยครับ ตายได้เลยครับ มีเคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับในการแก้ทางโล่ Blackbeard ก็คือเวลา Blackbeard ห้อยหัวอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยนะครับ ให้เราหมอบเข้าไปใต้หน้าต่างครับ แล้วยิงเสยขึ้นไปครับ จะทำให้โล่เนี่ย หัวเราเนี่ยจะโผล่ออกมานะครับ แล้วทำให้ยิง Blackbeard ได้นะครับ ในขณะที่เราห้อยหน้าต่างอยู่ แต่ก็ต้องอาศัยความกล้านิดนึงนะครับ ที่เราจะต้องคลานเข้าไปในระยะประชิดขนาดนั้นเพื่อที่จะสอยเขา โดยรวมเนี่ยถือว่าโล่ Blackbeard เนี่ยเป็นโล่ที่โกงมากเลยนะครับ สามารถบล็อกกระสุนได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราจะยิงนะครับ เราก็ต้องยิงหัวอยู่แล้วครับ แล้วเมื่อรู้ว่าเป็น Blackbeard ปุ๊บ ก็ต้องใช้เวลาในสมองสั่งการสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีแล้วแต่คนนะครับ เพื่อเปลี่ยนไปยิงตัวนะครับ ซึ่งจังหวะ หนึ่งถึงสอง วินาทีที่แตกต่างนี้นะครับทำให้ Blackbeard สามารถเล็งหัวเราได้เน้นๆเลยครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นระดับเก่งๆแบบสุดๆที่ยิงหัวแม่นนะครับ หนึ่งถึงสอง วินาทีนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะปรับ Blackbeard ลงยังไงเดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับ มาพูดถึง loadout ของ Blackbeard กันบ้างดีกว่าครับผม Blackbeard นะครับผมปืนมีปืนอยู่สองกระบอกนะครับ นั่นก็คือกระบอกนี้ครับ เอ็ม เค สิบเจ็ด นะครับผมหรือที่เราติดปากกับมันว่า SCAR-H นะครับผมอ่าไอ้เจ้ากระบอกนี้นะครับจาก stat ที่เห็นนะครับขึ้นมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เป็น Assault Rifle ที่แรงที่สุดเลยนะครับ ผมเทียบกับกระบอกอื่นที่น่าจะแรงแล้วนะครับ แต่ว่า SCAR-H ยังแรงกว่าอีกครับ แต่ว่า Fire Rate อาจจะน้อยหน่อยยิงช้าหน่อยก็จริงนะครับ ขนาดว่า Six Commando ของ ไอ คิว ที่ว่าแรงกันแล้วนะครับ เอาเจ้า SCAR ของ Blackbeard เนี่ยยังแรงกว่าอีกนะครับ ซึ่งแรงถีบเนี่ยหากเราดูแล้วเนี่ยจะคล้ายๆปืนของ Thermite นะครับ ซึ่งในการเล่นจริงเนี่ยก็ พอจะรู้ได้เลยครับว่าแรงถีบของปืนกับแนวทางการ control แรงถีบเนี่ยเหมือนของ Thermite เลยครับ ซึ่งทำให้คนที่ชำนาญ Thermite เนี่ยมาเล่นตัวนี้น่าจะชอบนะครับผมสำหรับผมผมลองแล้วผมว่าใช้ได้เลยครับแรงถีบปืนไม่สูงอย่างที่คาดเดากันไว้นะครับ เพียงแต่ว่ากระสุนอาจจะมีแค่ ยี่สิบ นัดนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการเหมือนจะเป็นข้อเสียนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มากมายอะไร เพียงแต่ว่าเวลายิงนะครับ อย่าคลิกเพลินนะครับ เรายิงยิงไปเรื่อยๆจนลูกหมดเนี่ยจังหวะ reload นะครับ Blackbeard จะยกโล่ออกจากหัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายิงเพลินแล้วเกิด reload ตอนที่หัวยังโผล่อยู่เนี่ยรับรองว่าหัวแตกแน่นอนครับ ยิงดีๆครับกะระยะเวลา reload ให้ดีๆนะครับผม รับรองว่า Blackbeard เนี่ยเก่งไปอีกนานครับจนกว่าจะมีการปรับลง อ่ะทีนี้มาดูอีกกระบอกหนึ่งนะครับ เอส อาร์ ยี่สิบห้า เป็นปืน semi rifle นะครับผมเหมือนของทวิตและของแบ็คเอ้ยอ่าของบัคนะครับผมอ่าขออภัยด้วย ซึ่งลองจากรูปภาพเปรียบเทียบ damage แล้วนะครับ ปืนของ Blackbeard นี่แรงแบบโอ้โหสูงที่สุดแล้วครับ ถ้าไม่นับไรเฟิลของ Glaz นะครับผม ตอนแรกผมคิดว่ามันจะแรงเท่าไรเฟิลของ Glaz ซะอีก ซึ่งไอ้เจ้าไรเฟิลกระบอกเนี่ยยิงเกราะเกราะตัวเกราะหนึ่งนะครับประมาณสอง สองสามนัดก็ร่วงแล้วครับ แต่แลกมาด้วยแรงถีบที่สูงหน่อยนะครับผมคนยิงอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงคลิกรัวๆไม่ได้นะครับจากที่ลองเล่นมาแล้ว ต้องคลิกทีละนัดทีละนัดครับผมแล้วเนี่ยจะกระบอกเนี่ยจะเป็นปืนที่โอ้โหอานุภาพทำลายล้างสูงมากครับ อ่าปืนสั้นเป็น Desert Eagle นะครับผม Desert Eagle เนี่ยเหมือนลักษณะการยิงจะคล้ายลูกโม่ของหน่วย จี ไอ จี เอ็น นะครับ คือยิงแล้วเป้าจะดีดขึ้นไปมากครับ ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบครึ่งวินาทีนะครับ ในการที่เป้าจะกลับมาอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเจ้า Desert Eagle เนี่ยลั่นได้เร็วกว่าลูกโม่นะครับผม ซึ่ง damage เนี่ยพอๆกันเลยนะครับ อ่า ถ้าใครชอบใช้ลูกโม่เนี่ยผมว่าน่าจะชอบกระบอกนี้อยู่นะครับ ระยะประชิดเนี่ยกดรัวๆนะครับ นัดสองนัดตายแน่นอนครับผม แต่ว่าถ้าคลิกรัวๆมากๆเนี่ยมันอาจจะยิงโดนยากมากเลยนะครับ อ่า gadget ก็จะเป็น Breaching Charge กับ Stun Grenade นะครับ ตามสไตล์ฝั่งบุกนะครับ ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียของ Blackbeard กันบ้างนะครับ ข้อดีของ Blackbeard เลยนะครับ แน่นอนครับ ความสามารถของเขา Rifle Shield นะครับ เป็นความสามารถที่โกงขนาดนี้นะครับ เขาเป็นเรียกได้ว่าไล่ทุบหน้าต่างเช็คทุกบานให้เพื่อนได้เลยครับ หน้าต่างไหนก็ทุบไปเลยครับ และให้เพื่อนคอยดูรอบๆนะครับ อย่าให้ใครงัดหน้าต่างออกมาสอยเขาร่วงก็พอนะครับ แค่นี้ครับ ถ้าคุณเล่นเป็นทีมนะครับ ความสามารถของ Blackbeard เนี่ยมีผลทั้งทีมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาคุณทุบหน้าต่างเช็คเนี่ย คุณสามารถเคลียร์ห้องทุกห้องให้เพื่อนได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเอาโดรนเข้าไปดูและเสี่ยงเอาหัวเข้าไปยุ่งนะครับ เรียกได้ว่าถ้าคุณเล่นทีม สี่ห้า คนเนี่ย Blackbeard เนี่ยมีประโยชน์กับทีมมากๆเลยครับ ถึงความสามารถจะเป็นเฉพาะเขาคนเดียว แต่ผมมองรวมๆแล้วเนี่ย มองไปไกลๆแล้วเนี่ย ผมว่าความสามารถของเขาเนี่ยเป็นความสามารถของ for team นะครับผม เพียงแต่ว่าเพื่อนอาจจะต้องคอยดูแลเขานิดนึงครับ จังหวะที่เขาห้อยหัวหรือเช็คหน้าต่างอยู่ระวังโดนอ้อมยิงก็พอครับ ข้อเสียของ Blackbeard ก็คือว่าจังหวะที่เราติดโล่ Rifle Shield เข้าไปที่ปืนนะครับ ตัวเราจะเดินช้าลงอย่างมากเลยครับ ซึ่งนั่นทำให้ การเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนเนี่ยมันช้านะครับ บางทีที่เราจะต้องไปถึงจุดนั้นโดยเร็วเนี่ย เราอาจจะต้องยอมเสียสละถอด Rifle Shield ออกชั่วคราวนะครับ ซึ่งจังหวะนั้นก็อาจจะทำให้โดนยิงได้นะครับ และปืนสั้นก็ดีดมากๆเลยครับ เรียกได้ว่าใช้งานจริงแทบไม่ได้เลย นอกจากเก็บไว้เวลาปืนหลักลูกหมดจริงๆนะครับ นอกนั้นไม่ได้หยิบออกมาใช้เลยครับ อ่า ข้อเสียรวมๆเนี่ยผมว่ายังน้อยมากเลยนะครับ เทียบกับข้อดีนะครับ เพราะว่าปืนสองกระบอกเขาเนี่ยเป็นปืนที่แรงที่สุดของฝั่งบุกทั้งสองกระบอกเลยนะครับ มาอยู่ในตัวตัวเดียว แล้วความสามารถก็ยังสุดยอด โอ พี ขนาดนี้ ผมว่าตัวละครตัวนี้ต้องมีการปรับลงอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็รีบๆเล่นนะครับ ผมว่าต้องมีปรับลงแน่นอนครับผม อ่ะต่อไปเรามาดู Valkyrie กันบ้างครับ Valkyrie เป็นโอเปอเรเตอร์หญิงตัวที่สองของฝั่งตั้งรับนะครับผม ความสามารถของเธอก็คือกล้อง Black Eye Camera นะครับ เป็นกล้องอ่าพิเศษ สี่ ตัวนะครับ เรียกได้ว่า สี่ ตัวนี้เยอะมากเลยครับ ที่เราคาดการไว้แค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นนะครับ นี่ให้มาถึง สี่ ตัวเลยครับ ใช้ได้ทั้งทีมนะครับ อ่า ซึ่งเจ้ากล้องเนี้ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เอ่อ เป็น เป็นครึ่งทรงกลมอะครับผม ซึ่งกล้องปกติเนี่ยจะหมุนได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ อันนี้หมุนได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ซึ่งการปากล้องเนี่ยต้องปาให้มันคำนวณจุดหมุนให้ดีนะครับ ถ้าเราปากล้องเอียงเนี่ยแนะนำให้เก็บแล้วปาใหม่ครับ เพราะไม่งั้นเราจะสูญเสียระยะการมองเห็นครับ และภาพก็จะชัดกว่ากล้องธรรมดาค่อนข้างมากเลยนะครับ ในการบุกเนี่ยเราสามารถปากล้องออกข้างนอกด้วยได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบที่จะปาออกไปข้างนอกประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวแล้วแต่ด่านนะครับ แล้วก็ไว้รอบๆห้องภารกิจอีกสองตัวครับ แต่ผมไม่ใช่สายตุ๋ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าคุณรู้ map เป็นคนที่รู้ map และเป็นคนชอบเล่นสายตุ๋ยเนี่ยนะครับ คุณต้องชอบ Valkyrie แน่ๆครับ เพราะว่ากล้องของเธอเนี่ยคุณอาจจะปาไว้ที่ห้องภารกิจให้เพื่อนสักสองตัว แล้วก็เอาไปวางไว้ในจุดที่คุณต้องการจะวิ่งตุ๋ยอีกสองตัวนะครับ แล้วคุณก็ไปดักรอครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่ากล้องอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวละคร Valkyrie เนี่ยทำให้ ไอ คิว กลับมามีประโยชน์อีกครั้งนะครับ ในการแข่งในอนาคตเนี่ยเรียกได้ว่าผมว่าตัวที่จะต้องมีในฝ่ายตั้งรับอีกตัวหนึ่งก็คือ Valkyrie แน่นอนครับ และตัวในฝั่งบุกก็จะต้องมี ไอ คิว มาคอยเช็คกล้องนะครับ มันเหมือน hack map เลยครับ ในการที่เราปากล้องไปในจุดที่เขาไม่รู้เนี่ย แล้วกล้องเนี่ยสังเกตยากมากครับ ปกติกล้องปกติเวลาเรามองเขาเนี่ยมันจะเป็นไฟแดงๆชนิดที่ว่าแยงตาเลยครับ แต่กล้องของ Valkyrie นะครับ มันจะเป็นไฟสีฟ้าๆอ่อนๆนะครับ ถ้าไม่มองให้ดีก็ไม่เห็นนะครับ โอ้เรียกได้ว่าถ้าปาไปในมุมที่แบบ ไม่ไม่ค่อยมีใครสังเกตนะครับ แล้วไม่ spot นะครับ แค่มองให้เพื่อนแล้วคอยบอกตำแหน่งให้เพื่อนเนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครหากล้องเจอเลยครับ นับเป็นตัวละครที่มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ แต่ถามว่าโกงไหม ตอนนี้ผมยังบอกว่าไม่ไม่ยังไม่ถือว่าโกงเท่ากับ Blackbeard ครับ อ่าทีนี้เรามาดู loadout กันบ้างครับ loadout นะครับ ปืนของ Valkyrie มีสองกระบอกนะครับ กระบอกแรกก็คือ เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับผม เอ็ม พี เอ็กซ์ น่าจะเคยเห็นจาก Battlefield Series กันมาบ้างแล้วนะครับ เป็นปืนที่รูปร่างเท่มากเลยนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองใช้เนี่ยพบว่าปืนเนี่ยมันเข้ามือมากๆเลย คุ้นๆเหมือนเคยใช้ปืนอะไรมาสักปืนหนึ่ง แล้วผมก็ไปพบว่ามันคล้ายๆกับปืน เอ็ม พี ห้า ของ Rook กับ Doc นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ผมชอบใช้มาก แต่ว่าเป็นเหมือน เอ็ม พี ห้า เวอร์ชันเร่งการเร่งความเร็วในการยิงนะครับ จากที่เห็นครับ เอ็ม พี เอ็กซ์ เนี่ยมีความเร็วในการยิงถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่นับ เอส เอ็ม จี สิบ ของเป็นปืนพกสำรองของ Smoke กับ Sledge แล้วเนี่ยนะครับ ปืนเนี่ยเป็นปืนกลเบาที่ลั่นเร็วที่สุดเลยครับ damage ก็พอๆกับ เอ็ม พี ห้า เลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครชอบใช้ เอ็ม พี ห้า แล้วมาใช้กระบอกเนี่ยติดใจแน่นอนครับ แค่ว่าไม่อาจจะติดกล้อง เอ คอก ขนาดใหญ่ไม่ได้นะครับ ติดได้แต่กล้องขนาดคูณหนึ่ง เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบใช้ เอ็ม พี ห้า นะครับ รับรองว่าใช้กระบอกนี้เนี่ย รับรองว่าคุณจะรู้สึกเข้ามืออย่างแน่นอนนะครับผม อ่าอีกกระบอกหนึ่งนะครับคือ SPAS สิบสอง นะครับ เป็นปืนที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกซองที่คลิกยิงได้อย่างรวดเร็วอีกกระบอกนึงนะครับ และจากตาราง damage ลูกซองที่คลิกยิงได้รวดเร็วทุกกระบอกขึ้นมานะครับ ก็จะพบว่ากระบอกนี้แรงที่สุดเลยนะครับ แลกมากับแรงถีบที่เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ และกระสุนที่ลดลงไปหนึ่งนัดนะครับ ซึ่งจากที่ลองใช้มาแล้วเนี่ย เจ้าแรงถีบเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยครับ ปืนนี้มีแรงดีดน้อยมากนะครับ แต่กระสุนน้อยลงหน่อย มีเจ็ดนัดใน magazine นะครับ แต่ว่า damage ที่แรงกว่า Frost กว่าของ Thermite หรือว่า เพากับ Castle นะครับทำให้ปืนนี้เป็นปืนที่ใช้งานได้ดีอีกกระบอกหนึ่งนะครับ แต่อาจจะยิงไกลๆดีไม่เท่ากับลูกซองของ Frost นะครับ แต่ผมพบว่าถ้าคุณชอบเล่นลูกซองเนี่ยกระบอกเนี่ยเป็นอีกกระบอกหนึ่งที่คุณต้องชอบแน่นอนครับผม ปืนสั้นก็จะเหมือนของ Blackbeard นะครับ ส่วน gadget gadget ตัวนี้เป็น ซี โฟร์ ด้วยนะครับ Frost ถูกถอด ซี โฟร์ มาแล้วก็ตัวนี้ถูกเพิ่ม ซี โฟร์ เข้ามานะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้จะกลายเป็นตัววิ่งตุ๋ยอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาแย่งบัลลังก์ Frost นะครับ เนื่องจากคุณมีกล้อง คุณมี ซี โฟร์ คุณมีลูกซอง คุณวิ่งตุ๋ยได้อย่างชิลเลยครับ ตัวนี้ผมว่าจะเป็นตัวที่แย่งบัลลังก์ Frost มาได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งคุณถ้าคุณชอบเล่น Frost เนี่ย คุณน่าจะลองตัวนี้นะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูสรุปข้อดีข้อเสียของ Valkyrie กันบ้างครับ ข้อดีนะครับของเธอก็คือการปากล้องทั้ง สี่ ตัวที่ทั้งทีมสามารถใช้ได้และมุมมองเห็นมุมมองการมองเนี่ยกว้างกว่ากล้องปกตินะครับ เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ให้กับทีมนะครับ ว่าศัตรูจะมาทางไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งกล้องนี่ก็มองเห็นได้ยากด้วย ปืนก็ดีด้วยมี ซี โฟร์ ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าโอเปอเรเตอร์ทั้งสองตัวที่อัพเข้ามาเนี่ยแทบจะไม่มีข้อเสียเลยครับ ข้อเสียของเธอเนี่ยเท่าที่ผมคิดออกนะครับก็คือ ตัวออกจะบางไปสักหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าโดนยิงนิดเดียวก็จะตายแล้วนะครับ จริงๆทั้งๆที่มีเกราะสอง speed สองเท่ากับ Blackbeard นะครับ สงสัยเพราะว่า Blackbeard มีโล่ด้วยแหละครับ และผมก็ไม่ใช่สายวิ่งตุ๋ยด้วยนะครับ ผมเป็นคนชอบเฝ้าอยู่ในห้องภารกิจมากกว่า ซึ่งถ้าคุณเป็นรู้ map อย่างดีปากล้องได้ถูกจุด แล้วก็ชอบวิ่งตุ๋ยเนี่ย ตัวเนี้ยผมว่าจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในใจคุณอย่างแน่นอนครับผม อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลของตัวละครทั้งสองตัวดีนะครับ และแน่นอนว่าในอนาคตทั้งสองตัวนี้น่าจะมีการปรับความสามารถลงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการปรับความสามารถลงเนี่ย ผมจะมาทำรีวิวแก้ไขให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะยังไงก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมว่าความเห็นนี้เป็นเพียงความเห็นของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ มีหลายคนที่เล่นแล้วยังรู้สึกไม่เหมือนผมก็มีนะครับ อ่า ถ้าหากว่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นแตกต่างกับผมยังไงก็ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม ZicKarr นะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม